มันทำยากอ่ะ
ค่อยๆรูดหน่อยค่อยๆรูดหน่อยค่อยๆรูด
จะร้องไห้แล้ว
อย่าเอ้ย เอาว่ะ ตกเป็นอีกแล้วศพแรก ใครดีเอ่ย ดักในห้องนี้ดีกว่า <laughs> ทำเป็นนอนแอบแต่ว่าดักฆ่า เดินออกมาเฉยเลย เดินออกมาเฉยเลย ดีนะเขาไม่สงสัย จู่ๆคนก็เยอะ จู่ๆคนก็เยอะไปดีกว่า ไปหาที่ฆ่าเหมาะๆเมื่อกี้มันฆ่าไม่ได้ เอาใครดีนะเฮ้ยน้ำเงิน เป็นกับดีมเป็นกับสีม่วงว่ะ เอาไงดีเฮ้ยมันดีมเอาเลยดีมขวาขวาเร็วเร็วเร็ว เอา เอา
เร็วจัง
อยู่ผมเห็นสีม่วงเดินไปตรงศพแล้วก็หายไปเลย
ฮะ
ไม่นะสีม่วงทำ quest ขึ้น
เออผมทำสีม่วงไอ้ผมทำ quest นะ
สีม่วงยืนมองหน้าศพแล้วจู่ศพก็ขึ้น
ตัวศพตรงไหน
ห้อง reactor ตรงที่กดทำ quest อะ
ดีมี่ทำ quest อยู่กับพี่
เออ
ผมเห็นเขาไปยืนมองตรงศพแล้วจู่ตัวเขาก็หายไปตรงนั้นเลย
ฮะ
ไม่ได้ลงท่อด้วยจู่ก็หายตัวไปเลย
แต่ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ
คุณไม่อยู่เหรอ
เออผมไม่ได้อยู่ตรงห้อง reactor มัน bug หรือเปล่า
ผมเห็นตัวคุณดีมี่มองอยู่ตรงศพแล้วก็หายไปเลยอ่ะ
ผมไม่ได้เป็น
คอมีโหวตใคร
คอมีโหวต
ผมไม่รู้ผมทำอะไรตอนนี้ผม
เขามีโหวตช็อกโกพายโหวต green
ช็อกโกพายโอเค
ใครก็ได้
กดคลิกที่
โอเค
เออ
บอกว่าเราอ่ะ
เอาหงอนเอา
โดนแล้ว
เรียบร้อย
ได้ว่ะได้ว่ะบีนี่ชอบแบบว่ากล่าวหาคนอื่นจนเรารอดตลอดเลยมีคน เฮ้ยห้องแอดมินดีมอยู่ห้องแอดมินเดี๋ยวไปหาดีมดีกว่า ไป ห้องแอดมินห้องไฟมีใครไหมขอแวะดูก่อน ไม่มี ไปห้องแอดมินต่อ คนน่าจะเยอะอยู่หรือเปล่า เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ยมันขึ้นด้วยเหรอเวลาจับเนี่ย
มันทำยังไงก็ไม่รู้นะ
มันยากมันทำยาก รูดดีๆรูดดีๆอันนี้ยากสุดแล้ว
โอ้รูดนะ โอ้ย so hard ไปทำไปแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มันทำยากอ่ะ
ค่อยๆรูดหน่อยค่อยๆรูดหน่อยค่อยๆรูด
จะร้องไห้แล้ว
อย่าเอ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เนี่ยใครตายอ่ะ
เฮ้ย
อยู่ดีๆพี่บีก็ตาย
ได้ไง พี่บีอยู่ในห้อง
ไม่รู้
อยู่ในห้องกัน3คนไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้กำลังดูคอมีรูดบัตรหันหลังกลับมาพี่บีตายว่าแต่
ใช่
ใช่
เฮ้ย
ผมกำลังทำการรูดบัตรอยู่
ใช่เหรอใช่เหรอสรุปใช่เหรอ
ใช่
ดิมี่เป็นดิมี่เป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ดิมี่ไม่ได้เป็นผมอยู่กับคอมีใช่ไหม
เอาแล้ว
ผมอยู่กับคอมีใช่ไหมเมื่อกี้ดูคอมีอยู่นะ
ใช่
ใช่
อะไรเนี่ยพูดแต่ใช่
ผมเห็นพี่เวฟเดินออกไปอะผมมองคอมีรูดบัตรอยู่แล้วอยู่ดีๆพี่บีก็ตาย จริง
คมคู่เหรอคมคู่เหรอ
เอาอะเอา
ไม่รู้
ผมอยู่ในนั้นด้วย
ผมว่าดิมี่เป็นหมด
ผมเห็นคุณฮึยกับคุณที่เขาพูดเขาอยู่กับผมแต่ผมหันมาคุณบีตาย
ใช่ไหมพอหันหลังไปพี่บีตายผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เนี่ยพูดน้อยเลยเนี่ยเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
เอาผมคิดว่าคุณฮึยเป็น
ได้ไงอ่ะเราก็อยู่ด้วยกัน
สปานามก็คือ
ฟุกดักเป็นผมว่าฟุกดัก
โอเคฟุกดักถ้าคุณฮึยเป็นถ้าคุณฮึยเป็นผมต้องตายตั้งแต่อยู่กับเขาสองคนแล้วมั้ง
เออ
ใช่
แย่ว่ะคนอย่างนี้
ยังไงวะ
มึงโดนกูแน่ดิมี่
อ้าวแพ้นี่หว่า
มึงทำ
แต่ผมไม่ได้ฆ่าพี่
ใจกับกูอย่างนี้
ผมไม่ได้ฆ่าพี่พี่เวฟฆ่าพี่ผมไม่ได้กดอะไรเลย
เอาจริงอะไรวะเนี่ย
เอาวะ
ฝากค่ายดิ
ทำอะไรเลยพี่เวฟฆ่าคนเดียว
ตอนนี้ผมเชื่อใจคุณไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเชื่อใจเราครั้งนี้
เราเดินตามนะ ถ้าผมตายคุณเวฟเป็นนะทุกคน
เอาแล้วคอมีไม่คิดจะทำ quest เลยเหรอ
ทำไม่เป็น
อันนี้
นั่นเนี่ยนั่นเนี่ย
ดีมันเฝ้าแล้วหน่อย
เฮ้ยพี่เวฟเป็นปะเนี่ยคอมพังคอมพังพี่เวฟเป็นปะเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้เป็นคอมีไปทำ quest
เป็นแน่เลยเฮ้ยคอมีเป็นเหรอ
คอมีไปทำ quest ก่อน
คอมีเป็นคอมีเป็น
เราขอทิ้งขยะก่อน
ไม่ได้เป็นถ้าเป็นผม
เป็น
ทำยังไงเหรอทิ้งขยะสอนหน่อย
กดที่ตัวเรานี่ กดที่ตัวเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวกด
คือถ้ามันจะเป็น quest มันจะมีลูกศรสีเหลืองๆขึ้นมาฮะให้เราไปตามจุดลูกศรสีเหลืองๆ
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ใช่ใช่ขึ้นไหมตรงนี้ขึ้นไหม
มองดูรอบๆหน่อยมันขึ้นไหม
ห้องนี้มีไหมห้องนี้มีไหม
ขึ้น
ห้องนี้มีขึ้นไหม
ไม่
ตรงไหนตรงไหน
ขึ้น
ไม่ขึ้นสิ
โอเคโอเค
เอาให้ไปหลอกเขา อ๋อเข้าใจแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นการลูดใช่มันจะมียานอยู่ตรงมุมซ้าย
เอาวะ
ให้คลิกตรงยานแล้วก็ลูดไปตรงจุดหมาย
ดิมสอนไปนะคอมีปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเขาทำ quest เมื่อกี้เฮ้ย ซื้อ
เใครตาย
เฮ้ย ใครวะน่ะ
เห็นแต่ขา
อยู่ตรงห้องคอมมาลูซิโน่ไม่นะ
หมอ
ผม
ผมอยู่กับดีมี่
ทุกคน
ผมคิดว่าคุณเฮ้ย
เฮ้ยเราไปทำ quest ห้องไฟเราอยู่ห้องไฟ เราอยู่ห้องไฟ
เราคิดว่า
เท่ากับฆาตกร
ใช่
เฮ้ย
ดิมี่เท่ากับฆาตกรดิมี่เลย
เดี๋ยวดิมี่
ดิมี่เหรอ
ดิมี่ไม่ใช่
ไม่ดิมี่ไม่ใช่
ใช่ดิมี่ไม่ใช่
ดิมี่ทิ้งขยะดิมี่ทิ้งขยะกับเรา
ดิมี่
แต่เห็นเหรอยังไงดี
ดิมี่
ไม่เป็น
ดิมี่เป็น
มันรู้
ไม่รู้ซะแล้ว
ดิมี่เป็น
หรือว่าดีมี่วะ
ไม่ผมทำทิ้งขยะไม่อยู่เลยนะพี่
ดิมี่ไม่ใช่
เอานู่นเขาก็บอกไม่ใช่
เราขอสันโดษแล้วกัน
สันโดษ
อ้าวไม่ทัน
อะไรเนี่ย
ดิมี่ไม่ใช่
กังฟู
เอ้า
เอาเฮ้ยเอาอ๋อ
เอ้า
กูอีกแล้วเหรอ
โอ้ my god คนเห็นศพตาย
โอเค ต่อไปเลยแล้วกันแซลมอนไปโชคดีเจอกัน
อะไรอ่ะไม่ใช่อะไรพี่อ่ะผมยังไม่เจอพี่เลย
ยังไม่เจอบ้าอะไรแพรรี่เติมน้ำมันอยู่ไออยู่ซ้ายบนแกเดินผ่านมาแพรรี่ตายจะให้พี่คิดยังไง
จริงปะเนี่ย
สรุปเขาเชื่อกันหมดเลยเหรอ
เราขอรับตาจิ้ม
หลับตาจิ้มด้วยวะหลับตาจิ้มแซลมอนเลย
เอ้า
ไม่เนียนแซลมอนไม่เนียน
แซลมอนห้องไฟเมื่อไหร่เสร็จสักที ไอ้ แถวนี้มี เอาว่ายิงอุกกาบาตว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะสีแดงก็ยิงว่ะนะขอไปยิงบ้างยิงบ้างยิงบ้างเขาเชื่อไหมเนี่ยว่าเรายิงอ่ะไอ้ <laughs> quest เสร็จเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยคอมีตายหรือเปล่านี้ คอมีหายไปเลย หายไปใส หาย เย้
เกิน
ใครเป็นอ่ะ
เอ้ยทำไมพี่บีต้องโหวตผม
มันไส้มึงไงล่ะ
ได้เหรออย่างนี้ก็ได้
แพรรี่โดนปาดคอดังแปร
คนที่ไม่ได้
หลายแป้นหลายแป้นเลยแบบนี้
หลายแป้น